มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกหายหมดตัวนี้เป็น Yamaha N MAX นะครับ 155cc นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าขับรถไปล่วงหายกลางทางรถเหยียบนะครับไม่สามารถสตาร์ทติดได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับโทรหาช่างกุญแจเอชินนะครับมาถึงที่บริการนะครับไม่ต้องยกไม่ต้องลากเลยทีเดียวนะครับมาถึงเราโปรแกรมดอกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พร้อมสตาร์ทนะครับตอนนี้เราลงโปรแกรมเสร็จเราจะทดสอบก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับมาเข้ามาในรถปุ๊บนะครับ ลองติดรอนะครับกดสังเกตไฟขึ้นนะครับแตะตัวนี้ทีนึงนะครับ สังเกตไฟขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นเตาแก๊สนะครับกำเบรกมือให้แน่น สวิตช์ on ไอจีเรียบร้อยนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ดับก็อย่างนี้เลยขอให้รีโมทอยู่ในระยะใกล้ตัวนะครับคุณสามารถที่จะสตาร์ทรถได้เลยนะครับกำเบรกนะครับกดเรียกรถทีนึงนะครับเตาแก๊สไม่มาแล้วเตาแก๊สมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการนะครับทำกุญแจหายหมดของ Yamaha N MAX เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับไม่ว่าจะหายจะลืมจะเพิ่มสามารถติดต่อมาได้ที่ 0838978964 นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ตามเบอร์ข้างหลังนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ข้างหลังก็มีครับแผ่นมาหน่อยมีทุกมุมนะครับ <laughs> รถ mobile support 24 ชั่วโมงส่งมอบให้เขาหน่อยครับทดสอบหน่อยทดสอบหน่อย
อ่ะ
นะครับลูกค้าทดสอบเองกับมือของเรารีวิวกันชัดๆจัดๆหาที่ล้างมือแล้ว
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยม